โอ้นี่ครูมี รูปสาวๆนะครับ สาวแต่ละคนจะจะไม่ค่อยเหมือนกันนี่บุคลิกลักษณะอันนี้ถือว่าเซ็กซี่แบบเข้มๆอันนี้แบบบึบบับอ่าอันนี้ก็วู้วิว <laughs> อันนี้ก็หวานหวาน คือแต่ละคนก็ไม่ซ้ำกันนะครับหลายบุคลิกลักษณะ เรามาเล่นอย่างนี้ครับครูจะสลับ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  นะ แล้วก็ เรามาเสี่ยงดวงกันว่าใครจะโชคดีได้เนื้อคู่เลือกเนื้อคู่โอเค ใบแรกนะครูจะถือแบบนี้เอาใบบนลงล่างก่อนนะอันนี้ก็ออกไป เราคัดแบบสุ่มนะห้าสิบห้าสิบ คัดออกทีละคนทีละคน จนถึงสุดท้าย โอ้โห <laughs> เป็นไงล่ะ ผมบอลทองด้วยครับ มีลูกโป่ง <laughs> ชอบชอบนะอิจฉาอิจฉา
ลูกโป่ง
อิจฉาลูกโป่งผมไม่เป็นไร เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เลือกเดี๋ยวให้เลือกอ่ะขอบค่ากันนะ อ่ะ ดูว่าใครจะโชคดีกว่า อ่ะ ลงล่าง ต่อไป ตึ๊บ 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 ต่อไปลุ้นก่อนลุ้น เฮ้ยเป็นไง
เอ้ย
อะไรสวยใช่ไหม
โอ้มันแก่
โอเค เฮ้ยเขาบอกว่า เธอรักฉันจริงไหมเนี่ยเนื้อคู่เธอเนื้อคู่เอาไปเลย
ไม่เอา
นี่ไง ดูดิดูเลยเรื่องเยอะไม่เอาโอ้โหเนื้อคู่เราเนี่ยอะไรนะเขาเรียกว่าบุพเพสันนิวาสเอาไป
<laughs>